ปิดฉากรักกันอีกคู่ ท่ามกลางความเสียดายของแฟนคลับ หลังจากที่นางเอกสาวอย่างโบเมลดา สุศรีออกมายอมรับว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับหวานใจอย่างมิกทองระยะแล้ว โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายอย่างมิกได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมขออนุญาตชี้แจงผ่านทางนี้ทางเดียวนะครับ เรื่องความสัมพันธ์ของผมกับน้องตามที่เป็นข่าว ตอนนี้เราทั้งคู่ตัดสินใจ ยุติความสัมพันธ์แล้วจริงๆครับ เนื่องจากทัศนคติและก็มุมมองความคิดที่มองไม่เหมือนกัน ไม่มีเรื่องมือที่3มาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับ ที่ผ่านมาขอขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราและขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจที่ส่งถึงเรามาโดยตลอดนะครับ โดยล่าสุดโบเบลดาก็ได้มาออกรายการสามแซ่บที่มีคุณหนุ่มกรรชัยชมพู่อารยาและก็แอปทัศออนเป็นพิธีกรพร้อมล้วงความลับ ในคลิป teaser ของรายการที่ได้ปล่อยออกมาให้ชมนั้น หนุ่มกรรชัยได้ถามโบเบลดาว่า เมื่อครั้งที่เลิกกับรักครั้งเก่าร้องไห้หรือไม่ ซึ่งโบก็ได้ออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่าร้องและไม่ได้สมัครใจที่จะเป็นคนเลิกตั้งแต่แรก หนุ่มกรรชัยถึงกับออกปากชมด้วยว่า น้องก็แมนเหมือนกันนะ โดยโบนั้นยืนยันว่าตอนนี้โสด แต่เมื่อถามถึงพระเอกร่วมช่องอย่างอเล็กธีรเดช โบเบลด้านั้นก็เกิดอาการมีพิรุธอย่างหนัก เรื่องนี้นั้นจะเป็นยังไงกันต่อ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไป